บทที่ เก้าร้อยสาม ถังซานกลับมา อย่างไรก็ตามจักรพรรดิเทียนหยางเพิกเฉยต่อคำแนะนำนี้ จักรพรรดิเทียนหยางที่อยู่เหนือศีรษะของจิ้งจอกสวรรค์ที่มืดมิดยังคงเร่งความเร็วและพุ่งลงมา ในฐานะผู้นำที่แท้จริงของกลุ่มสัตว์ประหลาดและแห่งแรกของราชสำนัก เมื่อจักรพรรดิเทียนหยางมีแรงจูงใจที่จะฆ่า ใครจะหยุดเขาได้ แต่วันนี้มีคนหยุดเขา เมื่อเห็นว่าจักรพรรดิเทียนหยางไม่ได้ตั้งใจจะหยุด ตรีศูลสีน้ำเงินทองก็ออกมาจากท้องฟ้า ขัดจังหวะไม้กายสิทธิ์และหอกที่จักรพรรดิเทียนหยาง และจิ้งจอกสวรรค์แห่งความมืดบิดเข้าด้วยกัน และเมื่อตรีศูลสีน้ำเงินทองเข้ามาติดต่อกับหอกหอกได้ถ่ายทอดความรู้สึกถึงการยอมจำนนต่อจักรพรรดิเทียนหยางอย่างแท้จริง จิ้งจอกดำปลดโซ่ตรวนของจักรพรรดิเทียนหยางและไม้กายสิทธิ์ในมือของเขาตั้งสูงตระหง่าน สกัดกั้นการโจมตีที่รุนแรงของจักรพรรดิเทียนหยางอีกคนที่ตกลงมาจากฟากฟ้า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังตกลงไปในพื้นของวังจิ้งจอกสวรรค์ แต่เมื่อเขากำลังจะกระโดดออกด้วยแรง จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าพลังเวทมนต์ของเขายังคงอยู่ที่นั่น แต่ก็ไม่สามารถดำเนินไปอย่างราบรื่นได้ เมื่อมองไปรอบๆฉันเห็นรัศมีสีทองผูกไว้กับเขาอย่างช้าๆ ใครจะมาหยุดฉันทำไม จักรพรรดิเทียนหยางมัดคนนั้นไว้กับพื้นและมัดจิ้งจอกมืดไว้กับพื้น ดังนั้นเขาจึงคิดว่าเขาไม่ควรเป็นศัตรู ในเวลานี้จักรพรรดิสวรรค์อมตะที่ฟื้นคืนสภาพไขข้อได้ก็ลืมตาขึ้น พระเจ้าทะเลพระเจ้า คุณอยู่ที่นี่ ใช่แล้วถังซานที่มา หลังจากซึมซับศรัทธามากมายในมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด สภาพร่างกายของเขากลับคืนสู่สภาวะสูงสุดอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่เขาคิดอย่างถี่ถ้วนเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมด เขาก็รีบไปที่ศาลบรรพบุรุษโดยไม่หยุด และในที่สุดก่อนที่จักรพรรดิเทียนหยางจะสังหารจักรพรรดิ คุณคือเทพแห่งท้องทะเล อัญญประกาศคู่ จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยก่อนหน้านั้นแม้ว่าเขาจะได้พบกับถังซานเขาเพียงรู้สึกว่าแม้ว่าความแข็งแกร่งของชายหนุ่มคนนี้ยังไม่ถึงระดับจักรพรรดิแต่เขาก็ยังมีพลังมากแต่เขาไม่เคยเปรียบเทียบแทงซานกับเทพสมุทรที่จักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุดกล่าว ใช่ฝ่าบาทเทียนหยางข้าคือเทพแห่งท้องทะเล ถังซาน ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มแต่เขาทำได้แค่หัวเราะแต่เขาไม่รู้ว่าจะหัวเราะเยาะใครเพราะข้างหน้าเขามีเทียนหยางอยู่สองคน ภายใต้การมาเยือนของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรของแทงซานแน่นอนว่าเขาสามารถเห็นได้ว่าจักรพรรดิเทียนหยางอื่นที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่ใช่ร่างโคลนแต่เป็นจักรพรรดิตัวจริงอีกคน จักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดเห็นความสงสัยของแทงซานดังนั้นเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและอธิบายให้จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยาง นายท่านนี่เป็นความลับของตระกูลแปลกๆของข้าเนื่องจากท่านได้เห็นแล้วในวันนี้ข้าจะแจ้งให้ท่านทราบแต่ได้โปรดอย่าพูดกับผู้อื่น เป็นธรรมชาติ ถังซานยังคงสับสนในฐานะพระจางปา ดังนั้นเขาจึงสามารถพูดตามความหมายของจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้น ถังซานเป็นคนที่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเนื่องจากมันเป็นความลับเขาไม่จำเป็นต้องบอกเขาเป็นเพียงว่าเนื่องจากจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดรับรู้ถึงตัวตนของถังซานในฐานะเทพแห่งท้องทะเลเขาจึงวางใจถังซานด้วยความมั่นใจและไม่ต้องการปิดบังอะไร ในเมื่อฉันต้องการจะพูดมันก็ขึ้นอยู่กับฉันที่จะพูดเอง จักรพรรดิเทียนหยางที่ถือดาบเพลิงขัดจังหวะจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุดและกล่าวว่า เมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้วฉันยังคงเป็นพวงของดอกทานตะวันที่แผดเผาโดยบังเอิญฉันได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์พระอาทิตย์สวรรค์หอกลอยฟ้า จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวและมองไปที่หอกในมือของอีกฝ่าย อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตมีวิญญาณและเมื่อพวกมันถูกรวมเข้ากับหอกเข้ากับดอกไม้อย่างสมบูรณ์และพระเจ้าดั้งเดิมของฉันก็ถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวและดอกไม้เทียนหยางสองดอกที่มาพร้อมกับดอกไม้บานสะพรั่ง กล่าวอีกนัยหนึ่งนี่คือร่างกายที่แท้จริงของฉันและจักรพรรดิเทียนหยางในราชสำนักเป็นร่างแฝดของฉันและยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ของหอก จักรพรรดิเทียนหยางจึงอธิบายเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นดอกไม้บานมากกว่าหนึ่งดอกแต่หายากสำหรับดอกไม้คุณภาพสูงอย่างเซียงอเทียนหยางที่จะทำเช่นนี้แม้แต่ในอาณาจักรเทพในอดีตก็ยังหายาก ถังซานคิดกับตัวเองเอาละหลังจากที่เราพูดเกี่ยวกับเราเสร็จแล้วก็ถึงเวลาพูดถึงของคุณเทพสมุทร ทำไมคุณถึงหยุดฉันไม่ให้ฆ่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่ถูกอสูร อัญประกาศคู่จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวด้วยความไม่พอใจท้ายที่สุดเขาอยู่เบื้องหลังมาหลายปีแล้วและวันนี้เขามีโอกาสออกมาและปล่อยตัวแต่ถังซานที่รบกวนเขา บทที่เก้าร้อยสี่ฝ่าบาทอย่าใจร้อนดูสิแทงซานมองไปที่จักรพรรดิเทียนหยางและกล่าวอย่างจริงใจทันใดนั้นแสงของเทพสมุทรก็ส่องจากตรีศูลเทพสมุทรบนหน้าผากของแทงซานทำให้พลังงานปีศาจในร่างกายของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์บริสุทธิ์ เมื่อมองดูแสงออร่าอันศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวจักรพรรดิจักรพรรดิเทียนหยางก็เสียสติไปชั่วขณะหนึ่ง ในพลังแห่งดวงอาทิตย์ของเขาแท้จริงแล้วมีพลังศักดิ์สิทธิ์ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าแสงศักดิ์สิทธิ์ของเขาเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดในดาวฟ้าหลันแล้วแต่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่าวันนี้จะเป็นที่เปิดหูเปิดตา ฝ่าบาทอย่าคิดมากฉันมาจากอีกโลกหนึ่งที่สูงกว่านี่คือพลังของเทพเจ้าของฉันดังนั้นมันจึงบริสุทธิ์กว่าพลังงานทั้งหมดบนดาวฟ้าหลัน แท้งซานเห็นความสับสนในดวงตาของจักรพรรดิเทียนหยางดังนั้นเขาจึงอธิบาย อะไรนะอีกโลกหนึ่งโลกที่มีพลังระดับสูงเช่นนี้เป็นไปได้ไหม จักรพรรดิเทียนหยางแทบไม่เชื่อหูของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิคริสตัลในอดีต แต่เขาก็ทำได้เพียงอันดับสองในราชสำนัก อย่างไรก็ตามเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองอยู่เสมอ แต่เมื่อฉันเห็นมันในวันนี้แม้ว่าการฝึกฝนของแท้งซานจะไม่ดีเท่าของเขาเองในเวลาที่เหมาะสมแท้งซานจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิคริสตัล ใช่ฝ่าบาทฉันมาจากอาณาจักรเทวะและฉันยังคงเป็นอาณาจักรเทวะที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ ถังซานพูดต่อเนื่องจากจักรพรรดิเทียนหยางได้แจ้งความลับของเขาเองมาก่อนอย่างง่ายดาย เขาจึงไม่ปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเขาอีกต่อไป สำหรับเพื่อนๆแท้งซานเป็นหัวใจของหัวใจเสมอมาในเวลานี้จิ้งจอกสวรรค์หลุดพ้นจากการควบคุมของความวุ่นวายไม่รู้จบของแท้งซานและเมื่อเขากำลังจะฉีกแท้งซานและคนอื่นๆด้วยเขี้ยวของเขาเขาเห็นหางจิ้งจอกสีขาวที่เหลืออยู่บนร่างกายของเขาได้เปิดตัวแสงทองคำขาวที่ไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง เสียงแหบและเยาะเย้ยที่ไม่น่าพอใจอย่างยิ่งได้กรีดร้องจากทุกส่วนของร่างกายของจิ้งจอกทมิฬและมีเพียงแสงของหางจิ้งจอกขาวที่สว่างขึ้นและสว่างขึ้นเรื่อยๆกระตุ้นพลังงานอสูรดำในร่างกายของจิ้งจอกทมิฬอย่างเมามัน พลังงานปีศาจแห่งความมืดดูเหมือนจะต้องการต่อต้านและพยายามรวมตัวกันเพื่อโจมตีหางจิ้งจอกขาวแต่เมื่อฉันเห็นตรีศูลตรีศูลของแท้งซานบนพื้นด้วยเสียงยิ่งโดงหนักพลังงานปีศาจที่กำลังจะรวบรวมน่ากลัวสะดุ้งจางหายไป และในขณะนั้นณห้วงอวกาศอันไกลโพ้นดวงตาสีเข้มคู่หนึ่งก็เปิดขึ้นทันใด พระเจ้าดาวฟ้าหลันยังใหญ่และรวยมากจริงๆเสียงของเขาดังขึ้นในทุกทิศทางและดาวที่มาจากระยะไกลอีกครั้งภายใต้แรงกระตุ้นของพลังที่ไม่รู้จักอันทรงพลังเร่งความเร็วขององค์การไปที่ลานของบรรพบุรุษ ย้อนกลับไปในวังจิ้งจอกสวรรค์ภายใต้การข่มขู่ของแท้งซานและความพยายามของหางจิ้งจอกขาวเพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ผมสีดำของเทียนูสีเข้มก็กรองอีกครั้งไปยังผมสีขาวของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ในที่สุดหลังจากจุดธูปครึ่งคอลัมน์พลังงานปีศาจที่เหลือก็ถูกกำจัดออกไปจนหมดและจิ้งจอกสวรรค์ทมิฬก็กลายเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อีกครั้ง จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หลับสนิทและในเวลานี้เขาก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างมาก นี่มันเป็นยังไงบ้างจักรพรรดิเทียนหยางถามด้วยความประหลาดใจ ในการรับรู้ของเขาหลังจากที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตัดหางทั้งแปดของเขาเขาไม่สามารถต้านทานการบุกรุกของพลังปีศาจได้อีกต่อไปเขาไม่เคยคาดหวังว่าแท้งซานจะสามารถดึงเขากลับมาจากขอบหน้าผาได้ จุดจุดดาวยังคงโปรดปรานจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์แม้ว่าเขาจะทำร้ายดาวมากแต่ดาวก็ยังไม่เต็มใจที่จะละทิ้งเขาโดยสิ้นเชิง ถังซานกล่าวอย่างจริงใจ อันที่จริงดาวได้ช่วยเหลือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มาโดยตลอดเพื่อต่อต้านการบุกรุกของพลังปีศาจนี้แต่สำหรับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เขาเกิดมาเพื่อเอาอกเอาใจและชื่นชมจากทุกคนการกัดเซาะในที่สุดก็ทนแรงกดดันไม่ได้เลือกที่จะปล่อยไป และเหตุผลที่เขาตัดหางจิ้งจอกออกก่อนหน้านี้คือการเข้าใจพลังของพลังปีศาจเพื่อสังหารจักรพรรดิเทียนหยางอย่างสมบูรณ์ สำหรับคนอย่างจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ ศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตลอดเวลา ไม่ว่าใครก็ตามที่รู้ว่าเขาถูกปีศาจร้าย เขาต้องตาย ในตอนนี้ภายใต้การยับยั้งของพลังงานดาวและการยับยั้งพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรของฉัน ปราณปีศาจที่ล้อมรอบจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้ถูกกำจัดโดยสิ้นเชิง เปล่าหรอกฉันไม่รู้ว่าสำหรับจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เขายอมรับได้ หลังจากสูญเสียแปดหางไปเขาก็ไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อีกต่อไป แต่เป็นเพียงจิ้งจอกสวรรค์ธรรมดา แท้งซานถอนหายใจแล้วอธิบายสำหรับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ถังซานเคยกล่าวว่าเขาต้องการชำระหนี้ด้วยเลือด แต่เมื่อเห็นสถานการณ์ที่น่าเศร้าเช่นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกในวันนี้เขาก็ได้รับผลกรรมที่เขาสมควรได้รับและแท้งซานไม่ต้องการทำร้ายเขาอีกแล้ว จุด เทพสมุทรคุณเพิ่งพูดว่าจิ้งจอกสวรรค์ไม่ใช่ผู้บงการที่แท้จริงเบื้องหลัง นั่นใคร ในที่สุดจักรพรรดิสวรรค์ไร้สิ้นสุดที่อยู่ด้านข้างก็เกิดคำถามขึ้น และจักรพรรดิเทียนหยางที่อยู่ด้านข้างก็เดินออกจากจินตนาการของอาณาจักรเทพในเวลานี้ แท้จริงแล้วแม้ว่าอาณาจักรพระเจ้าจะเป็นการไล่ตามรุ่นของจักรพรรดิอย่างสูงสุด สิ่งสำคัญที่สุดคือการกำจัดมือดำที่อยู่เบื้องหลังให้สิ้นซาก บทที่ เก้าร้อยห้า การแสดงออกของแท้งซานก็หนักหน่วงเช่นกันก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาแต่ในระหว่างออนิเมชันที่ถูกระงับภายใต้ความคิดที่ละเอียดถี่ถ้วนของจิตวิญญาณของเขา เขารู้สึกว่าเรื่องนั้นคือไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด เพราะถังซานเคยรู้สึกถึงพลังของดาวดวงนั้นเมื่อเขาเช็ดรอยแยกอันมืดมิดของเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าพลังอสูรของจักรพรรดิปีศาจที่ครอบครองโดยจิ้งจอกสวรรค์นั้นไม่ได้คุณภาพต่ำ และถึงแม้จะเกินพลังงานส่วนใหญ่บอนดาวสีน้ำเงิน ก็ยังห่างไกลจากพลังงานที่แท้จริงของดาวดวงนั้น แต่เป็นการอยู่ใต้บังคับบัญชาแบบหนึ่ง คุณรู้ไหมว่าในอาณาจักรเทพทองคำม่วงแท้งซานเห็นด้วยตาของเขาเองว่าแก่นของอาณาจักรเทพแห่งอาณาจักรเทพเจ้าทองคำสีม่วงนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน แกนชั้นในตกกระทบดาวพลันแต่ไม่พบแกนชั้นใน แต่หลังจากสัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างของโลกนั้นแท้งซานสามารถสรุปได้ว่าแกนนอกของอาณาจักรเทวะต้องกระจัดกระจายอยู่บนดาวดวงนั้น แก่นชั้นนอกของอาณาจักรเทพนั้นแตกต่างจากแกนในของอาณาจักรเทพแม้ว่าพลังงานของมันจะมีไม่มากเท่ากับพลังงานที่มีอยู่ในแกนใน แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับระนาบสามมิติที่จะทำให้เกิดกึ่งวิวัฒนาการ และที่สำคัญกว่านั้นแกนนอกไม่เหมือนกับแกนในพลังงานของแกนนอกสามารถระดมได้ ดังนั้นยิ่งแท้งซานคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งผิดมากขึ้นเนื่องจากดาวฟ้าหลันนั้นอยู่ไม่ไกลและบุกโจมตีฟาลันสตาร์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแสงจะง่ายขนาดนี้ได้อย่างไรที่จะจัดการจักรพรรดิบนดาวฟ้าหลัน และในที่สุดก็พิสูจน์สิ่งที่ถังซานคาดหวังไว้คือพลังทำลายล้างที่ไม่มีใครเทียบได้จากจักรพรรดิอสูรทลายนภา เมื่อเหมยกงจือต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจทลายนภา ถูกต้องแล้วในมุมมองของแท้งซานผู้บงการเบื้องหลังสุดยอดเบื้องหลังตำแหน่งของดาวฟ้าหลันคือจักรพรรดิอสูรผู้แยกสวรรค์ผู้ซ่อนความแข็งแกร่งของเขาไว้ และสามารถอธิบายได้จากด้านข้างด้วยว่าเหตุใดจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์มักคิดที่จะฆ่าเพื่อนในตระกูลของเขา ในเวลานี้ในวังอมตะน้องซานคุณจะกลับเมื่อไหร่ เหมยกงจือมองไปที่ข้างเตียงเต็มไปด้วยความปรารถนาให้ถังซาน แน่นอนว่าเธอไม่ได้ความจำเสื่อมจริงๆ ในวันนั้นภายใต้การทำลายล้างของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ ความรู้สึกกดขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้เหมยกงจือพร้อมที่จะเผชิญความตาย อย่างไรก็ตามในนาทีสุดท้ายเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากหัวใจของเธอ เสี่ยวเหมยเจ้าตายไม่ได้ด้วยดาบอาชูรามีเพียงดาบอาชูราเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเขาได้ ด้วยความช่วยเหลือของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล วิญญาณที่กระจัดกระจายตามการตายของร่างกายในไม่ช้าก็รวมกลุ่มกันใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้เหมยกงจือคิดเรื่องนี้ไม่ได้เพราะความตายของเขาเอง หลังจากที่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์กลับมายังที่ของเขาแท้งซานได้นำความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์กลับไปสู่เมืองเคอรี่จากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นความโปรดปรานของดาวด้วยและถังซานก็มาตอนที่เหมยกงจือกำลังจะหายตัวไป หลังจากยืนยันว่าเขาไม่ได้มีอาการประสาทหลอน เหมยกงจือก็เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดในทันที และดาบอสูรเทพอสูรในจิตสำนึกของเขาถูกดึงออกมา ซึ่งเป็นสาเหตุที่การติดตามผลจึงเกิดขึ้น ต่อมาหลังจากขับไล่จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ มันก็เพื่อให้เหมยกงจือมีขั้นตอนที่เหมาะสมแท้งซานให้เหมยกงจือคิดแกล้งทำเป็นความจำเสื่อม แน่นอนว่าสำหรับอนาคตของราชสำนักบรรพบุรุษ จักรพรรดิไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือแม้แต่เพิกเฉยโดยเจตนาและเลือกที่จะเชื่อในเหมยกงจือ และในเวลานี้เองที่การเลือกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ทำให้แท้งซานเห็นว่าลึกๆในใจเขากำลังมุ่งหน้าไปยังดาวฟ้าหลันดังนั้นเขาจึงรีบมาช่วยท้องฟ้าหลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพชีวิตของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอก ขณะที่เหมยกงจือรู้สึกทึ่งทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเธอ เห็นได้ชัดว่าเหมยกงจือรู้สึกถึงการปรากฏตัวของร่างนี้ และในขณะที่เธอกำลังจะหันหลังกลับ มือใหญ่คู่หนึ่งที่อ่อนโยนก็ปิดตาของเธอ คิดว่าฉันเป็นใคร เสียงอ่อนโยนดังมาจากหูของลูกชายคนสวย ดวงตาของเหมยกงจือเปียกชื้นในทันที เธอไม่รู้ว่าเป็นใครจู่ๆถังซานก็หันไปมองอย่างสนใจ ซานน้อยคุณกลับมาแล้วรู้ไหมว่าฉันกลัวเธอแทบตายวูฮู เหมยกงจื่อโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของถังซาน ทุบหน้าอกของถังซานด้วยเสียงร้องไห้ เขาแข็งแกร่งอยู่เสมอเฉพาะต่อหน้าถังซานเท่านั้นที่เขาจะแสดงด้านที่อ่อนแอที่สุดของเขา ถังซานไม่เคยคาดคิดว่าปฏิกิริยาของเหมยกงจื่อจะใหญ่โตขนาดนี้ เขาลูบผมของนายน้อยเมยอและมีคำใบ้ว่าจะร้องไห้ ฉันไม่กลับมาแล้วเหรอคุณหญิงฉันกลับมาแล้วคุณหญิง จุดจุดอัญประกาศคู่ ที่มาของเสียงคือถังซาน ตอนที่เก้าร้อยหก ไอจาม ระวังยังมีปีศาจอยู่ ไอรุนแรงขัดจังหวะถังซานและเหมยกงจื่อที่ยังคงกอดกันแน่น มันคือเมืองแห่งเปลวเพลิงเจ้าแห่งวังอมตะจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ และข้างๆเขานั้นมีจักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดและจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางที่ติดตามถังซาน ก่อนที่จะมาพบเหมยกงจื่อถังซานได้ระบุการคาดเดาของแท้งซานต่อจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่พร้อมกับจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุดและจักรพรรดิเทียนหยาง จากความไว้วางใจในจักรพรรดิเทียนหยางและจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุดจักรพรรดิปีศาจที่ยังไม่ตายได้เชื่อสิ่งที่แท้งซานพูดชั่วคราวและแท้งซานยังอธิบายสถานการณ์ที่แท้จริงของเหมยกงจื่อต่อจักรพรรดิ ในความเห็นของข้าเป็นเกียรติแก่ข้าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์อาจถึงขอบเขตของราชาแห่งเทพแล้วแม้ว่าเขาอาจจะไม่สามารถแสดงพลังเต็มที่กับดาววิเศษได้อย่างเต็มที่แต่ถึงอย่างนั้นข้าฉันเกรงว่าจักรพรรดิแห่งราชสำนักบรรพบุรุษรวมกันจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ถังซานทำลายฉากที่น่าอับอายอันที่จริงเขายังต้องการกอดนายน้อยเมยออีกสักพักแต่มีเพียงต้นขาของเขาเท่านั้นที่กำลังจะบีบเนื้อจากกรงเล็บเสือขาวของเหมยกงจือ ท้ายที่สุดเหมยกงจือยังเป็นเด็กผู้หญิงและต่อหน้าอาของเขาและจักรพรรดิเขารู้สึกอับอายอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเขาคบกับถังซาน โอ้แยกนภามีพลังมากจริงหรือไม่จำเป็นหรอกฉันคิดว่าเขาอยู่ในมือฉันตั้งแต่แรกแต่เขาไม่ได้ถือไว้สิบรอบด้วยซ้ำ อัญประกาศคู่จักรพรรดิเทียนหยางเป็นผู้นำในการตั้งคำถามในความเห็นของเขาถังซานพูดเกินจริงไปเล็กน้อย ฉันคิดว่าเขาพูดถูกจักรพรรดิปีศาจอมตะเลือกที่จะสนับสนุนถังซานในขณะนี้ เทียนหยางคุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้นและการฝึกฝนของพวกเขาไม่เพียงพอมีเพียงฉันเท่านั้นที่เข้าใจอย่างแท้จริงว่าการโจมตีของท้องฟ้าที่แตกแยกบนเสี้ยวเมนั้นทรงพลังเพียงใด ตอนนั้นฉันกำลังคิดว่าถ้าเป็นฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ในการเผชิญกับการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ฉันก็กลัวว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงกับนิพพานฟีนิกซ์เท่านั้น จักรพรรดิปีศาจอมตะยังคงอธิบายต่อไป อันที่จริงในวันนั้นเขาเป็นจักรพรรดิที่ใกล้เคียงที่สุดกับการทำลายล้างของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และการทำลายล้างโลกภายใต้การชักนำของเขาพลังขององค์การเคลื่อนไหวนั้นเพียงพอที่จะเปรียบเทียบกับอดีตจักรพรรดิปีศาจคริสตัล แต่ถ้าแยกนภายังคงซ่อนความแข็งแกร่งของตัวเองอยู่ละ จักรพรรดิปีศาจอมตะกล่าวด้วยความกลัวอย่างยิ่ง ในกรณีนี้ท่านเทพสมุทรเราควรปล่อยแยกนภาไว้ตามลำพังหรือไม่ อัญประกาศคู่ จักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดถามอย่างเป็นกลางในเวลานี้ มีทางหนึ่งและนั่นคือการช่วยให้เหมยกงจื่อฝ่าการบ่มเพาะของจักรพรรดิได้ เฉพาะเมื่อเหมยกงจื่อบุกทะลวงไปยังจักรพรรดิ เธอจึงจะสามารถควบคุมพลังของดาบอสูรอาชูราได้มากขึ้น และด้วยเหตุนี้จึงเอาชนะจักรพรรดิสวรรค์ อัญประกาศคู่ ถังซานตอบช้าๆ หลังจากได้ยินคำพูดของแท้งซานจักรพรรดิปีศาจอมตะที่ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุดพยักหน้าอย่างครุ่นคิด จักรพรรดิทั้งสองได้เห็นพลังโจมตีที่เหมยกงจือตีโต้โดยไม่รู้ตัวในวันนั้น เลือดที่ไม่รู้จบปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ เมื่อนึกถึงฉากนั้นในตอนนั้นจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายมีข้อสงสัยบางอย่าง หากถูกโจมตีใส่เขาเขาจะสามารถอยู่รอดได้โดยอาศัยอำนาจแห่งฟีนิกซ์นิพพาน ในเวลานี้จักรพรรดิจักรพรรดิเทียนหยางได้ตั้งคำถามของเขาเอง ทำไมจะเป็นคุณไม่ได้ในความคิดของฉันถ้าคุณฝ่าเข้าไปหาจักรพรรดิฉันเกรงว่าคุณจะแข็งแกร่งกว่าเหมยกงจือ ข้าฝ่าจักรพรรดิไปไม่ได้ ถังซานส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ดาวทำให้ฉันกลายเป็นพระเจ้าซึ่งเป็นการเปิดกว้างหลังจากชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของทุกด้าน หากข้าทะลวงระดับการบ่มเพาะของจักรพรรดิได้ก็หมายความว่าความแข็งแกร่งในอดีตของข้าจะกลับมา ในขณะนั้นดาวจะให้ข้าอยู่ได้อย่างไรและข้าได้เพียงกับเหมยกงจือเพื่อค้นหาโลกเก่าของเรา อัญประกาศคู่ เงียบไปครู่หนึ่ง ในกรณีนั้นซาน้อยมาเริ่มกันเลยอันที่จริงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันยังรู้สึกว่าการฝึกฝนของฉันได้สัมผัสถึงระดับของจักรพรรดิอย่างคลุมเครือ เหมยกงจือทำลายความเงียบและพูด เพราะเห็นได้ชัดว่าทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกันในใจ ต่างต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และตอนนี้แน่นอนว่าไม่ใช่เวลามาพูดถึงผลประโยชน์ส่วนตัว สิ่งที่ควรทำในตอนนี้คือจะฆ่าปีศาจตัวใหญ่ได้อย่างไร ในกรณีนี้ถังซานมันขึ้นอยู่กับคุณที่จะจัดการทั้งหมดนี้ ถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกมาได้เลย ถ้าท้องฟ้าถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆแม้ว่าฉันจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ฉันก็ไม่เอาพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย ในที่สุดจักรพรรดิเทียนหยางก็โล่งใจ และนี่ก็หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่แน่นอนสำหรับเหมยกงจือที่จะฝ่าฟันจักรพรรดิ ถังซานพยักหน้าไปทางจักรพรรดิอสูรอมตะ จากนั้นมองไปที่เหมยกงจือ เสี่ยวเหมยกลั้นหายใจสัมผัสพลังอันยิ่งใหญ่ระหว่างสวรรค์และโลกอย่างระมัดระวัง อย่าตกใจทีหลังฉันอยู่ที่นี่เพื่อทุกสิ่ง ตามที่ถังซานกล่าวเหมยกงจือหลับตาลงเล็กน้อยในทะเลแห่งจิตสำนึกของพระเจ้าเธอดูเหมือนจะเห็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สามตัวค่อยๆรวมเป็นหนึ่ง